สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaow เข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ซาหริ่มน้ำกะทิน้ำตาลโตนดค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
กวางจะใช้เป็นที่กดเส้นสลิ่มแบบนี้นะคะ จะเป็นรูเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ และจะเตรียมหม้อไว้ค่ะ พร้อมกับไม้ที่จะวางพาดหม้อกดเส้นสลิ่มนะคะ จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ และเอาน้ำแข็งใส่หม้อไว้ค่ะ ใส่น้ำสะอาดไว้ กวางจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะคะ มาทำในส่วนของเส้นสลิ่มกันค่ะ โดยใช้น้ำสะอาด และกลิ่นมะลิค่ะ สีผสมอาหารสีชมพูมากน้อยได้เลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันอีกหน่อยค่ะ และใส่แป้งถั่วเขียวลงไป คนผสมให้แป้งละลายเลยนะคะ จากนั้นก็จะเปิดไฟกลางและคนตลอดเลยค่ะ พอเริ่มจับเป็นก้อนเป็นตัวนะคะ กวางจะเบาเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วคนตลอดเลย แป้งเขาจะเริ่มข้นขึ้นนะคะ พอได้ใสๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ช้อนเอาน้ำแข็งออกด้วยนะคะ กวางจะใช้แต่น้ำเย็นค่ะ เอาที่กดเส้นสลิ่มมาวางนะคะ แล้วเอาแป้งที่กวนไว้ร้อนๆอยู่เทใส่ลงไปเลยค่ะ กวางจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วเอาที่กดมาวางค่ะ แล้วกวางจะกดทีเดียวให้สุดเลยค่ะ จะได้ออกมาเป็นเส้นยาวตามที่เรากดเลยนะคะ กดต่อจนหมดเลยค่ะ ทำทั้งหมดแล้วกวางจะแช่น้ำไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ จะได้เส้นๆใสๆแบบนี้เลย และจะเอาเทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ มาทำเส้นอีกสีนะคะ โดยใช้น้ำสะอาด กลิ่นมะลิค่ะ และสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลค่ะ คนๆอีกหน่อย และใส่แป้งถั่วเขียวลงไป คนให้แป้งละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะตั้งไฟกลางและคนตลอดเลยค่ะ พอแป้งเริ่มจับเป็นก้อนเป็นตัวเบาไฟอ่อนและคนตลอดค่ะ กวนไปเรื่อยๆ เขาจะค่อยๆข้นขึ้น พอเนื้อใสๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามาเทใส่ที่กดเส้นสลิ่มเลยนะคะ และกดใส่ในน้ำเย็นเลยค่ะ กดต่อจนหมดเลยนะคะ และแช่น้ำทิ้งไว้ 5 นาทีจะได้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ เทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้แล้วพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นจะใช้น้ำสะอาดค่ะ กลิ่นมะลิ และแป้งถั่วเขียวค่ะ คนผสมให้แป้งละลายเข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วกวางจะตั้งไฟกลางและคนตลอดเลยนะคะ พอแป้งเริ่มข้นเป็นตัวเป็นก้อน เบาไฟอ่อนและคนตลอดค่ะ กวนไปเรื่อยๆ เขาจะค่อยๆข้นขึ้น พอได้เนื้อใสๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอามาเทใส่ที่กดเส้นสลิ่มเลยค่ะ แล้วกวางจะกดใส่ในน้ำเย็นค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำต่อจนหมดเลยค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้ 5 นาทีจะได้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ และเอาเทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้นะคะ จากนั้นจะมาทำในส่วนของน้ำกะทิน้ำตาลโตนดกันค่ะ โดยกวางจะใช้น้ำตาลโตนดของตาลไทย ที่ใช้สะดวก หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป และสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางแอปเลยนะคะ กระปุกหนึ่งมี 500 กรัมค่ะ กวางจะใช้อยู่ที่ 350 กรัมนะคะ และเกลือป่น น้ำกะทิอบควันเทียนค่ะ ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วคนตลอดเลย พอน้ำตาลละลายหมดกะทิเดือดขอบๆก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วกวางจะเอามาน็อกในน้ำเย็นแบบนี้ค่ะ เส้นสลิ่มสามสีของเราจะได้แบบนี้เลยนะคะ มาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ และน้ำกะทิน้ำตาลโตนดอีกหน่อยค่ะ มากน้อยได้เลยนะคะ และน้ำแข็งอีกนิดนึง น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ซาหริ่มน้ำกะทิน้ำตาลโตนดที่กวางทำในวันนี้นะคะ กวางจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดของตาลไทยค่ะ เคี่ยวคู่กันกับน้ำกะทิ ทำให้น้ำกะทิของกวางนะคะ มีรสชาติที่หอมหวานอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ ยิ่งได้กินคู่กันกับเส้นสลิ่มนุ่มๆนะคะ จะได้ฟีลแบบว่าหวานๆเย็นๆนุ่มๆเลย รับรองว่าจะฟินแบบสุดๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย